ลามีน ยามาลกองหน้าดาวรุ่งจะหลดปากกาต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์เซโลนาออกไปอีก หก ปี หรือจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันสามสิบเอ็ด อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ดาวเตะทีมชาติสเปนประเดิมทีมชุดใหญ่ของบาร์ซ่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม ในวัยเพียง สิบห้า ปี และพัฒนาฝีเท้าจนกลายเป็นแข้งระดับสตาร์ของทีมในปัจจุบัน และมีส่วนร่วมพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ในประเทศในฤดูกาลนี้ อีกทั้งยังสร้างสถิติมากมาย โดยเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูในลาลิก้า โคปาเดลเร และซุปเปอร์คัพ รวมถึงเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นให้บาร์ซ่าครบ หนึ่งร้อย นัด จนถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ดีที่สุดในโลก ฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เดินทางมารายงานตัวเพื่อทดสอบร่างกาย ก่อนเก็บตัวเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษ สอง นัด ในช่วงเดือนมิถุนายน นำโดยทากายุกิ นิชิกายะ หัวหน้าผู้ฝึกสอน พร้อมนักกีฬาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ราย นำโดยเอราวันกานิเย่ ปีกลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสจากสโมสรโอลิมปิกลียง โดยกุนซือชาวญี่ปุ่นเผยว่าการเก็บตัวแคมป์นี้ให้ความสำคัญถึงเรื่องของการพัฒนาตัวนักเตะ พยายามให้นักเตะมีการแข่งขันภายในทีม เพื่อให้ทีมพร้อมสำหรับศึกซีเกมในเวลาอีก หก เดือนข้างหน้าสำหรับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม มีโปรแกรมอุ่นเครื่องในเดือนมิถุนายนจำนวน สอง นัด พบกับฮ่องกงในวันที่ สี่ มิถุนายน และพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่ สิบ มิถุนายนที่ธรรมศาสตร์สเตเดียม การแข่งขันมวยสากลนานาชาติ Thailand Open International Boxing Tournament สองพันยี่สิบห้า รุ่น แปดสิบห้า กิโลกรัม จักรพงษ์ยมโคตร นักชกร่างยักษ์ทีมชาติไทย ซึ่งห่างหายจากการแข่งขันไปร่วมหนึ่งปี เนื่องจากผ่าตัดไหล่ สามารถกลับมาทำผลงานได้ดี เอาชนะคะแนนพาฟโล มิคอฟสกี้ นักชกยูเครน ห้าต่อศูนย์ ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ มีเหรียญทองแดงตุนไว้แน่นอนแล้ว พร้อมรับเงินอัดฉีด หนึ่งแสน บาท จากสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย พร้อมตั้งเป้าปีนี้อยากได้เหรียญทองซีเกมในบ้านตัวเองเป็นสมัยที่สาม โดยคาดว่าจะลงแข่งขันในรุ่นมากกว่า แปดสิบ กิโลกรัม
อากาศจะร้อนแค่ไหนก็ยังแพ้โปรโมชั่นร้อนแรงจากโมโนแม็กอัปเดตใหม่ทุกสัปดาห์ ในราคาเพียง แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก